นี่นะครับผมบ้านอีต่องปีล็อกนะครับ ยามเช้า เมื่อคืนนี้เราก็มา ดื่มน้ำมะตูมกันแถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณ8 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นหมู่บ้านที่สงบนะครับ อากาศก็เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อน แอร์นี่ไม่ต้องเปิดนะครับ หนาว เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปสักครู่นะครับผม ตรงนี้เราก็จะใกล้ถึงจุดมหาชนแล้วนะครับผม ใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายคู่อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะเหมือนประเทศเกาหลีญี่ปุ่นอะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดไฮไลท์ของบ้านนี้นะครับผม เขาเอาอะไรมาเขียนแล้วก็มาติดไว้ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มีของชื่อใครบ้างติดอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันนะครับว่าเขามีอะไรขายมั่ง ไม่รู้ชื่อใครมาติดไว้บ้างนะครับเนี่ย เจอของใครก็ บอกด้วยนะครับ
โอ้ยกัปตันอยู่นิ่งๆดิ โอ้ได้เลยค่ะเชิญเลย
ครับผม เดี๋ยวไปดูวิถีชุมชนกันนะครับ นี่เป็นตลาดบ้านปีล็อกนะครับผม ที่นี่ก็ปิดประมาณ 3 ทุ่มครึ่งก็เขาก็ปิดร้านแล้วนะครับ
เออนอนมาเลยละ
มีผักด้วยนะครับผม ผักสดๆครับผม ก็ นี่เป็นบรรยากาศร้านค้านะครับ
มาถล่ม
เมื่อคืนนี้เดินมาก็ 3 ทุ่มปิดร้านเก็บร้านหมดแล้ว เหลือไม่กี่ร้าน
พูดเลยแกนี่มั่วทั่วแล้วจะถามแกว่ามันถูกกับใบแง่เหรอแกบอกว่าถูกกว่า
ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ ของฝากต่างๆนะครับ ซื้อติดกลับไป ดูเป็นที่ระลึกได้นะครับ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านตลาดนะครับผม ของขายเพียบ เมื่อคืนนี้มาซื้อเบียร์ร้านนี้นะครับ 60 บาท โคตรถูกครับผม นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ ด้านนี้ก็เป็นโฮมสเตย์เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกันดีกว่า บรรยากาศริมน้ำยามเช้านะครับ นี่ มีปลาด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆไปสักครู่นะครับ ห้องเช่าก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับโฮมสเตย์เยอะแยะ โอ้พ่วงข้างสมัยเก่านะครับผมจักรยานรุ่นนี้ สุดยอดเลย หาดูยากนะครับผม โดยรวมผมว่าก็อากาศค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ร่มรื่นดี ถ้าได้นอนแถวๆนี้นะ ริมน้ำนี่ก็ work ดีครับ สวย ส่วนใหญ่คนที่มาก็ต้องการอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ ขอชื่นชม ทาง ด้านประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้าน มีข่าวสารอะไรเขาก็จะ ประชาสัมพันธ์บอก นักท่องเที่ยวตลอดเลยนะครับ ก็ ประสานงานได้ดี โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับไป เอารถของเราดีกว่า ประมาณนี้ครับผม โอเค เราได้รูปได้อะไรเสร็จ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไป ดูเหมืองปีล็อกกันต่อนะครับ มาถึงปีล็อกต้องไปเหมืองครับผม ไม่งั้นมาไม่ถึง
อะไรอ่ะ